สวัสดีครับทุกคนวันดีปีใหม่นะครับ วันนี้ได้มีโอกาสมาเดินชม บริเวณชลประทานของบ้านดงเย็นตำบลขามป้อมอำเภอเขมราฐที่ได้รับการปรับปรุงใหม่จากทางราชการ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศตอนเย็นๆกันเลยนะครับ ที่ช่อง เสือเขิมชาแนลตามผมไปดูเลยนะครับ มาแวะชม ชลประทาน บ้านดงเย็นนะครับ ตอนค่ำๆมาถึงก็เลยมาแวะบรรยากาศที่ เรียกได้ว่า ปรับปรุงใหม่ ได้งบ ทางราชการมาขุด นะครับ ขุด แล้วก็ขยายมีคันดิน รถสามารถ ขึ้นมาที่ สันของชลประทานได้นะครับ ผมก็เพิ่งมาเป็นครั้งแรกก็เลยเดินชม ซะหน่อยเพื่อ จะได้ไม่เป็นการเสียโอกาสในการมานะครับ ก็จะเดินไปนิดหนึ่ง นี่คือชลประทาน ข้างบริเวณป่าช้าเดิมป่าช้าเก่า บ้านดงเย็น ตำบลขามป้อมอำเภอเขมราฐในตอนเย็นๆ ของวันอาทิตย์ที่ 2 มกราคม ให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ วันนี้ ลมโชยมาเป็นระยะ ครับลมโชยมาเป็นระยะ นี่คือบรรยากาศ ตอนเย็นๆนี่คือบรรยากาศรอบๆบริเวณชลประทาน นะครับ ข้างๆก็จะมีกระท่อม อยู่ด้าน สันของชลประทานผมจะเดินไปให้ใกล้ๆด้านหน้าชลประทานให้มากที่สุดนะครับ ตอนนี้ได้รับการ บูรณะ ปรับปรุง จากหน่วยงานทางราชการ ด้านนี้น่าจะเป็นด้านสันเขื่อนนะ ด้านสันเขื่อน เดือนมกราน้ำก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ นี่คือบรรยากาศ รอบๆตอนเย็นๆแต่ก็ยังมีน้ำ เยอะแยะ พอประมาณนะครับมาถึงจุดนี้ นะครับ ก็ตรงสันเขื่อนก็ ดูแล้วน่าจะรถวิ่งขึ้นมาได้แต่ผมยัง ไม่กล้านำรถขึ้นมานะครับ ก็จะให้ ดูรอบๆบริเวณ ชลประทานไปก่อน ติดกับป่าช้าเลยนะครับ ชายแดนติดกับป่าช้า ถ้าสมัยก่อนๆจะรกมาก ไม่ค่อยที่จะมีใครเข้ามาเดินเล่นเท่าไหร่ แต่นี่คือบรรยากาศของการปรับปรุงใหม่นะครับ เดินมาดูแล้ว น่าจะขับรถได้รอบๆนะครับ เดี๋ยววันหน้าโอกาสจะขับรถออกมา ถ้าจะเดินก็คงจะเหนื่อยพอประมาณ เดี๋ยวจะลองขับรถออกมาดู ขับไปรอบๆได้หรือเปล่า นี่คือบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ ตอนเย็นๆ ลมแรงด้วย บรรยากาศของวันที่ 2 มกราคม 2565 นะครับ 65 สบายๆ ลมเย็นสบายนะครับ บรรยากาศดีนะครับ น้ำมาถึงจุดตรงหน้าชลประทานก็น้ำก็ยังมีเยอะอยู่ ให้ดูบริเวณรอบๆไปเรื่อยๆนะครับ นี่คือชลประทานบ้านดงเย็นที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ บรรยากาศดีครับตอนเย็นๆแบบนี้ ดูไปรอบๆนะครับ ลมโชยมาตอนเย็นๆ อากาศเริ่มจะหนาวนะครับ เพราะว่ายังต้นปีใหม่ต้นมกราคม ถ้ามองไปด้านนู้นนะครับ ก็จะเป็นแดนของป่าช้าดั้งเดิมอยู่ฝั่งด้านนี้นะครับ ด้านทิศตะวันตก ด้านทิศตะวันตกของชลประทาน ตกเฉียงเหนือ น่าจะประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ผมมายืนจุดนี้ก็เดาไม่ออก เพราะว่าตอนเย็นๆ ว่าตรงไหนเป็นทิศไหนครับ ดูไปรอบๆ โอเคครับ บรรยากาศดีนะครับ โอกาสหน้าก็คงจะน่าจะปรับปรุงเป็นแหล่งท่องเที่ยว จุดเช็คอินอีกจุดหนึ่งของดงเย็น ตำบลขามป้อม อำเภอเขมราฐ ก็จะดีไม่น้อยเลยทีเดียว ฝากไว้สำหรับผู้มีอำนาจวาสนาได้ช่วยกันปรับปรุงบ้านเราให้เจริญรุ่งเรืองต่อไป สวัสดีครับ